อ่ะโอเคครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมช่อง S I N G STORY นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นสินค้า gadget นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ working light นะครับอ่าตัวนี้คือ Solar Outdoor Lighting นะครับ เป็นเวอร์ชันอ่า Vision นะครับ Vision Series นะครับ ก็เป็นไฟไว้สำหรับทำงานนะครับ แล้วก็รู้สึกจะเป็น power bank ในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ มี solar เซลล์ด้วยนะครับ รูปร่างกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็โมเดล sol ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ตรงนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเค เขาบอกมีพารามิเตอร์มาให้นะครับ ระยะแสงนะครับ beam นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรนะแรงเทียนเหรอ อันนี้ อันนี้แปลผิดไงขออภัยนะครับ พอดีไม่ได้เตรียมสเปคมาเลยนะครับ Color เนี่ยจะมี หกพัน เค นะครับ สามพัน เค แล้วก็ อาร์ จี บี นะครับผม long life นะครับ ห้าพัน ห้าหมื่น hour นะครับผม ตรงนี้ก็ไม่รู้อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเค เรามาดูสินค้าในกล่องดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็มีสายชาร์จนะครับผม ที่เป็น ยู เอส บี Type C มาให้หนึ่งเส้นนะครับผม เราก็จะเจอกับเจ้าตัวไฟ นะครับ Solar Light นะครับผม ก็จะมีไฟอยู่ทั้งหมด สี่ สี่หลุม <laughs> ผมเรียกสี่หลุมนะครับผม ไฟกลมๆสะท้อนนะ ตรงนี้มีพลาสติกกันกระแทกขอบมาให้นะครับผม จะเห็นได้ว่าจะมีเม็ดไฟเนี่ย ต่างสีกันนะครับ ก็คือสีส้มสีขาวเห็นปะ แล้วก็จะมีไอ้แถบข้างล่างเนี่ยจะเป็นแถบไฟพิเศษนะครับ จะเป็นเหลืองแดงเหลืองแดงสลับกันนะครับผม เดี๋ยวเรามา test ทีหลังกันนะครับ ก็ด้านหลังนะครับจะเป็นแผง solar เซลล์นะครับผม เป็นแผง solar เซลล์นะครับ แล้วก็มีหูยึดตรงนี้ให้นะครับ ตรงนี้ขันนะครับ อ่า นี่ นะครับ ขันออก อ่า นี่มันก็จะกางนะครับ แล้วขันนะครับ ซึ่งเราก็เวลาเราทำงานหรือไปออกเต็นท์นะครับ มันจะออกเป็นแนวนี้นะครับ มีที่แขวนให้ นี่ หนึ่งสลักออกมา แล้วก็แขวนนะครับผม ห้อยไว้นะครับผม ก็ ไม่ได้เชิงว่าเป็น solar ไว้ อ่านอกบ้านนะครับผมเป็นเอาไว้เอาไว้ทำงานนะครับอ่า ด้านข้างนะครับเรามาดูปุ่ม power กันนะครับผมอันนี้คือ power on off นะครับผมมันมีระดับสถานะไฟบอกนะครับสี่จุดนะครับผมแล้วก็มีช่องนะครับที่เป็น ยู เอส บี output นะครับอันนี้สามารถ output ได้นะครับแล้วก็มีช่อง input ที่เป็น Type C นะครับผมโอเคเรามาดู ไฟกันว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับผมอ่าขออนุญาตปิดไฟนะครับผม อ่า เรามาดูโหมดที่หนึ่ง อ่าโหมดที่หนึ่งนะครับจะเป็นไฟแสงไฟสีขาว นะครับผม อ่าสีขาวก็อย่างที่บอกมันเป็นแถบบาร์นะ มันมีสี่บาร์ใช่ไหมแต่ละช่องนะครับ อ่าบาร์ที่หนึ่งกับบาร์ที่สองเนี่ยเป็นสีส้มนะครับบาร์ที่สองกับบาร์ที่สี่เนี่ยเป็นแสงสีขาว อ่านะครับผมโหมดที่สอง อ่าปิด อ่าหนึ่ง สองนะครับสองเนี่ยจะเป็นโหมดสีส้มนะครับสีส้มสีส้มเนี่ยจะติด ติดแบบสว่างนะครับผมอ่า นี่สีส้มนะครับผม อ่าปิดก็คือถ้าเรากดรัวๆกดติดต่อกันมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ อ่าอันนี้คือสีสีแสงผสมระหว่างขาวกับเหลืองนะครับอันนี้จะติดทั้ง ทั้งทุกทุกเม็ดเลยนะครับตัวต่อมานะครับ เนี่ยถ้าเราเว้นระยะห่างจะเป็นการปิดนะครับอ่าเนี่ยโหมดที่หนึ่งสีขาว สอง สาม สี่ สี่ก็จะแสงที่รวมมันจะหรี่ลงนะครับผม และสุดท้ายนะครับจะเป็นไฟแฟลช strobe นะเป็น strobe นะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ไฟนะครับผม อ่ะ เรามาเปิดไฟ วงกลมกันอ่ะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับอ่าหาแสงสีขาวมาให้ อ่ะเรามาดูเม็ดไฟกันนะครับเห็นไหม เอ้ยวงกลมสะท้อน เม็ดไฟสีส้มเนี่ยนะครับมันคือแสงสีที่เป็นสี warm light นะครับผมส่วนสีขาวเนี่ยมันก็จะเป็นสองนะครับสองข้างล่างสามนะครับผมส่วนไอ้ที่เป็นสีเห็นเงินเงินนะไหมอันนี้จะเป็นแสง strobe นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวไฟ ตัวนี้นะครับเรียกว่า Vision Series นะครับเป็น Solar Outdoor Light ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ